สี่ เคล็ดลับของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างลีกอนฮีแห่งซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ข้อแรกค่ะเขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อมั่นในคนคนนั้น จงอย่าใช้เขาค่ะ แต่ถ้าเราจะใช้เขาก็จงอย่าสงสัยในตัวเขาค่ะ ข้อสองค่ะ จงตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดค่ะ ก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีนั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ อย่าเกียจคร้านที่จะสอนคนค่ะ เพราะว่าคนก็คือธุรกิจค่ะ ธุรกิจก็คือคน ถ้าเราอยากให้ธุรกิจของเราเติบโต เราจะต้องทำให้คนของเราเติบโตไปด้วยค่ะ และข้อสี่ค่ะ เขาบอกว่าจงอย่าหยุดนิ่งค่ะ ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ทำให้ตัวเองดีขึ้นเก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญเลยค่ะ คุณพ่อของคุณลีกอนฮีเขาสอนมาก็คือ ไม่ว่าจะชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตการทำงานค่ะ จงมีใจรักในสิ่งที่ทำค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเคล็ดลับค่ะ ที่คุณพ่อของคุณลีกอนฮีแห่งซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์สอนมาสู่รุ่นลูกค่ะ ซึ่งครูเก๋เห็นว่ามันเป็นเคล็ดลับที่คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ เพื่อให้ลูกเราเนี่ยมีมุมมองและปลูกฝังความคิดอย่างคนที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าอยากได้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMOM ไว้ด้วยค่ะ